วิธีติดตั้งเทปสายน้ำพุ่งแบบสามรูและเป็นยี่ห้อที่ผมใช้ทนใช้ทานใช้นานมา สามสี่ ปีไม่พังเลยครับท่านผู้ชมครับไปดูวิธีติดตั้งแล้วก็จะเป็นยี่ห้ออะไรถึงใช้ทนใช้นานไปรับชมได้เลยครับ ตรงนี้เราพับนะครับนี่ครับดูพอพับนะครับ พับปลายสายไปเลยครับ พับเข้าไป สองรอบนะครับเอา ไส้ไก่ครับทำสะพานข้ามคลองไส้ไก่เรียบร้อยแล้วนะครับ คุณพ่อก็กำลังจะติดตั้งสายน้ำพุ่งรดน้ำสวนผักครับท่านผู้ชมนี่ครับสวนผักของเราก็ทำแปลงไว้ตั้งนานแล้วก็เอาฟางคลุมไว้ตั้งนานครับฝนตกหลายวันติดต่อกันครับท่านผู้ชมยังไม่ได้ปลูกผักปลูกพริกปลูกพืชอะไรเลยนะครับ ก็ตั้งใจว่าจะปลูกพริกครับ ก็มาติดตั้งสายน้ำพุ่งครับท่านผู้ชม สายน้ำพุ่งที่ได้ซื้อมาครับท่านผู้ชมครับ ก็เป็นยี่ห้อ นี่แหละครับ ซันฟูครับท่านผู้ชมครับนี่ครับยี่ห้อซันฟู ไซส์หรือว่าขนาด สี่สิบหกมิลลิเมตร สามทับสี่นิ้วหรือว่าหกหุ่นครับท่านผู้ชมครับ มีความยาวหนึ่งร้อยเมตรนะครับแต่ละม้วนครับ ผมซื้อมาสามม้วนครับสามม้วนนี้ม้วนละสามร้อยแปดสิบ นะครับไปซื้อกับคุณพ่อที่พะเยาคุณพ่อร้านอะไรนะครับ
น้ำไพศาล
ร้านนำไพศาลครับท่านผู้ชมครับ ร้านนำไพศาลพะเยานะครับ ผมไปซื้อตรงนั้นก็ถือว่า ราคาถูกมากครับในจังหวัดพะเยานะครับ ผมไปถามหลายๆที่แล้วครับร้านนำไพศาลจังหวัดพะเยาอยู่ในตัวเมืองพะเยาเลยนะครับ ก็ห่างจากบ้านผมนี้ก็ประมาณแปดสิบกิโลเมตรครับพอดีได้ไปธุระตรงนั้นก็มาซื้อมานะครับม้วนละสามร้อยแปดสิบบาทครับท่านผู้ชมซื้อมาสามม้วนเลยนะครับ ก็เป็นแบบสามรูครับท่านผู้ชมตัวนี้ป้องกันแสง ยู วี นะครับดูตรงนี้นะครับป้องกันแสงแดดป้องกันแสง ยู วี ได้นะครับใช้ทนใช้นานนะครับ รุ่นนี้ผมเคยใช้มาแล้วนะครับดูครับดูของเก่าครับนี่ครับของเก่าที่ผมเตรียมตัวอย่างไปซื้อที่ร้านนะครับนี่ครับก็จะมีสามรูแบบนี้ครับนี่ครับท่านผู้ชมเห็นนะครับสามรูออกแบบนี้นะครับเป็นรูพุ่งตั้งนะครับไม่เฉียงนะครับจะพุ่งขึ้นมาข้างบนเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วจะมีแบบเฉียงก็มีนะครับเฉียงออกข้างเฉียงออกข้างนะครับตรงกลางนี่ตั้งนะครับ แต่ของผมนี่เอาแบบตั้งทั้งสามรูเลยนะครับ ไปซื้อผมก็เอาตัวอย่างที่ผมเคยใช้มานะครับไปให้ ทางร้านเขาดูครับก็เป็นรุ่นนี้เลยนะครับก็เหมือนกันเลยครับได้ยี่ห้อนี้มาเลยนะครับกันแสง ยู วี เรียบร้อยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นยี่ห้อซันฟูครับนี่ครับตัวภาษาอังกฤษ เหมือนกันเลยนะครับนี่ครับดูครับ ตัวนี้ใช้ทนใช้ทานครับใช้มา สามสี่ ปีแล้วครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะติดตั้งตรงนี้ครับ นี่ครับ แปลงตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้นะครับคุณพ่อแกะเลยครับเดี๋ยวเราจะได้ติดตั้งแล้วแกะเลยครับ คุณพ่อจะแกะให้ดูเลยนะครับ เป็นยี่ห้อซันฟูครับอ่านว่าซันฟูนะครับตรงนี้ครับ กันแสง ยู วี เรียบร้อยนะครับ นี่ครับเอาดูครับคุณพ่อ นี่ครับดูครับ ก็จะมี ติดแบบนี้ครับ ปั๊มตราติดซันฟูนะครับ นี่ครับเป็นหกหุนนะครับท่านผู้ชมครับเทปสายน้ำพุ่งหกหุนครับ เดี๋ยวก็จะติดตั้งแล้วก็จะทดลองให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับนะครับสายตัวเดิมแบบนี้นะครับผมก็ได้ไปติดตั้งตรงโน้นนะครับ แล้วก็ติดตั้งที่ผักกาดหลุมอีกนะครับตรงโน้นอีกนะครับตรงนี้ก็ใช้สายเดิมนะครับ สายเดิมที่ใช้มา สามสี่ ปีแล้วครับ พอดีตรงนี้สายเดิมไม่พอใช้นะครับ ก็ซื้อมาใหม่อีกสามม้วนครับ คุณพ่อกำลังติดตั้งอยู่นะครับก็น่าซื้อน่าใช้นะครับใช้ทนใช้ทานอันแรกผมซื้อมาม้วนละสี่ร้อยยี่สิบนะครับรุ่นนี้นะครับรุ่นเก่าเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วนะครับแต่รุ่นใหม่ตรงนี้ซื้อมาสามร้อยแปดสิบครับท่านผู้ชม ยี่ห้อเดียวกันแบบสามรูเหมือนกันนะครับราคาลดลงมาเยอะเลยนะครับท่านผู้ชมครับ สายเส้นเดิมที่ซื้อมาป้องกันแสง ยู วี ทนทานครับท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมจะซื้อสายน้ำพุ่งขอให้เลือกที่มีป้องกันแสง ยู วี นะครับ นี่ครับผมเก็บไว้แบบนี้นะครับ เก็บไว้เก็บไว้ มัดไว้แล้วก็เก็บไว้ในที่ร่มนะครับนี่ครับตรงนี้ก็ต่อออกไปแล้วนะครับนี่ครับดูครับท่านผู้ชมครับก็เป็นยี่ห้อเดียวกันนะครับสามรูอีกเช่นกันนะครับ ตรงนี้ก็ต่อไปสี่เส้นนะครับนี่ครับหนึ่งเส้น สองเส้นสามเส้นสี่เส้นนะครับต่อไปสี่เส้น เอาเส้นนี้ยังไม่ได้ต่อนะครับนี่ครับใช้ทนใช้ทานนะครับแบบสามรูนี่ครับออกมาแบบนี้เป็นรูไม่เฉียงนะครับรูพุ่งออกมาแบบตรงๆตั้งๆเลยนะครับตรงๆพุ่งขึ้นข้างบนเลยนะครับ นะครับสามสี่ปีนะครับใช้ทนใช้ทานเลยครับเส้นนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเอาเส้นต่อมาครับเรามาทำตัวนี้นะครับข้องอตรงนี้นะครับเพราะว่าแปลงเรามันโค้งครับท่านผู้ชม คุณพ่อลากไปแล้วนะครับ เอาคุณพ่อบิดก่อนบิดก่อนหยุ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 ดก่อน เอาบิด บิดให้ตัวหนังสือขึ้นเอาเหยียบไปก่อนครับท่านผู้ชมเอา บิดเลยบิดบิดก่อนบิดก่อนเดี๋ยวจะบิดยาก บิดแบบนี้ก่อน บิดให้ตัวหนังสือขึ้นก่อน เอาเดี๋ยวจับตรงนี้ไปคุณพ่อไปเลยคุณพ่อเดินเดินหน้าไปเลยอ่ะโอเคครับ ตัวหนังสือขึ้นแบบนี้นะครับ เพราะว่ารูของเขาอยู่ที่ตัวหนังสือนะครับ สามรูพุ่งตั้งขึ้นมาครับไม่เฉียงนะครับ ขนาดหกหุนป้องกันแสง ยู วี ครับท่านผู้ชม นะครับเราจะเอามาถึงทางเดินตรงนี้เลยนะครับ นะครับเราจะโค้งถึงไหนก็ได้นะครับเอาตัดครับคุณพ่อครับ เอาตัดเลยครับ เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ หนึ่งม้วนหนึ่งร้อยเมตรครับเหลืออยู่นะครับท่านผู้ชมนี่ครับ เหลืออีกนิดหน่อยนะครับม้วนนี้ครับ เหลืออีกนิดหน่อย นะครับเดี๋ยวเราจะมาปิดปลายเทปสายน้ำพุ่งครับมีวิธีครับง่ายๆครับเดี๋ยวคุณพ่อทำให้ดูนะครับ นะครับก็หาสายเทปเก่าๆมานะครับ ตัดแบบนี้ครับ แล้วก็คลี่ออกนะครับ ตรงนี้เราพับนะครับนี่ครับดูพอพับนะครับ พับปลายสายไปเลยครับ พับเข้าไป สองรอบนะครับเอา แล้วก็พับ อีกด้านหนึ่งนะครับแบบนี้ครับ แล้วก็ใช้เทปเก่าๆนะครับหรือว่าเทปใหม่ก็ได้ครับถ้าไม่มีเทปเก่านะครับ นี่ครับ ก็ยัดเข้าไปเลยครับ นะครับวิธีติด ปลายเทปสายน้ำพุ่งครับ นะครับไม่มีทางออกครับตัวนี้ครับ ไม่ออกแน่นอนนะครับ เอาครับเส้นนี้ก็เรียบร้อยนะครับ นี่ครับเราจะย้ายไปตรงไหนก็ได้นะครับ ก็ต้องปล่อยน้ำมาครับปล่อยน้ำมาแล้วก็ขยับหาที่ได้ครับเราจะให้วางตรงไหนได้นะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมที่อยู่จังหวัดพะเยาก็หาซื้อได้นะครับอยู่ใกล้ๆตัวเมืองพะเยาก็ร้านนำไพศาลครับผมไปซื้อตรงนั้นนะครับผมอยู่อำเภอภูซางครับไปธุระแถวอำเภอเมืองก็แวะซื้อนะครับตรงนี้เราก็ใส่ข้องอเก้าสิบองศาครับนะครับเราก็มีวาล์วเปิดอยู่ตรงนั้นนะครับ ครับท่านผู้ชมครับก็ติดตั้งเทปสายน้ำพุ่งไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทดสอบให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ว่าเทปสายน้ำพุ่งของยี่ห้อซันฟูแบบออกสามรูแบบตั้งตรงไม่เฉียง ขนาดหกหุ่นครับ ว่าจะมีความพุ่งเป็นอย่างไรบ้างครับรุ่นนี้ป้องกันแสง ยู วี ครับผมใช้ทนใช้ทานครับใช้มาแล้วหนึ่งรุ่นครับ สามสี่ ปีครับ ไม่ผุไม่พังเลยนะครับพอดีไม่พอครับขยายพื้นที่ก็ซื้อมาอีกสามม้วนนะครับอย่างที่ผู้ชมได้เห็นนะครับ เดี๋ยวจะไปทดสอบให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ นี่ครับเส้นนี้หนึ่งเส้นนะครับ มาตรงนี้ ข้องอตรงไปตรงนี้อีกหนึ่งเส้นนะครับท่านผู้ชมครับ คุณพ่อกำลังวางสายอยู่นะครับท่านผู้ชมครับก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทดสอบให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับนี่คุณพ่อก็มารับชมด้วยครับ เทปสายน้ำพุ่งแบบสามรูนะครับนี่ครับพุ่งออกมาแบบกว้างๆไกลๆเลยนะครับนี่ครับ ตกที่ต้นงานะครับแล้วก็มาถึงตรงนี้เลยนะครับ พุ่งแบบไกลๆรัศมีนี้สองเมตรได้นะครับ ซ้ายขวาสองเมตรได้เลยสบายๆนะครับ สองเมตรกว่าๆได้เลยนะครับครับไปดูการพุ่งครับถือว่าคุ้มค่าครับท่านผู้ชมครับป้องกันแสง ยู วี พร้อมเลยนะครับ นี่ครับ มาถึงตรงนี้เลยนะครับนี่ครับดูน้ำเปียกๆเลยนะครับ การพุ่งนะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับเอา คุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อเดินมาปรับสายหน่อย สายไม่ตั้งตรงครับเอาเดี๋ยวคุณพ่อ มาครับเราต้องปรับสายนะครับปรับสายให้ตั้งตรงนะครับนี่คุณพ่อไล่ปรับอยู่นะครับเวลาเราปลูกผักมาไม่ต้องปรับนะครับปรับตอนที่ไม่ได้ปลูกผักนี่แหละครับ พุ่งแบบสูงๆเลยนะครับ ประมาณสองเมตรกว่านะครับ สูงๆแบบนี้ สายของเราตรงนี้ก็ประมาณสี่สิบเมตรนะครับ เส้นนี้นะครับ สี่สิบเมตร แล้วก็มาตรงนี้อีกนะครับ ไปถึงตรงโน้นนะครับ ก็ประมาณสี่สิบเมตรนะครับ เพราะว่าหนึ่งม้วนใช้ไม่หมดนะครับ นี่ครับดูการพุ่งครับท่านผู้ชมสวยๆเลยนะครับคุณพ่อคุณพ่อกำลังไล่ปรับอยู่นะครับ สายตรงไหนที่มันบิดมันเบี้ยวมันไม่ ตั้งตรงก็ไล่ปรับกันอยู่นะครับนะครับพุ่งสวยๆแล้วครับ ก็อยู่ที่ความแรงของน้ำด้วยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็อยู่ที่ความยาว ของเทปสายน้ำพุ่งด้วยนะครับ ว่าเราจะเอายาวเท่าไหร่ ถ้ามีความยาวความแรงน้ำก็จะลดลงนะครับ ถ้าวางสั้นๆก็ความแรงของน้ำก็จะ เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็แบ่งเป็นหลายเส้นหลายสายได้นะครับ สรุปแล้วตรงนี้ก็แปดสิบเมตรนะครับสองเส้น ก็สบายๆเลยครับ แป๊บสายเมนของเรามาสองนิ้วนะครับท่านผู้ชมออกมาตรงนี้นะครับ สองนิ้ว แล้วก็ไปทดลงเป็นหกหุนครับ แล้วก็ปล่อยสายน้ำพุ่งเป็นสายหกหุนนะครับ นะครับ ไปดูปลายสายเส้นนี้ครับท่านผู้ชม ว่ามีความแรงไหมครับ ปลายสายอยู่ที่ สี่สิบเมตรนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ปลายสายเส้นนี้นะครับ สี่สิบเมตรครับ จากบอลวาล์วข้างหน้าโน้นนะครับ ก็จะมีความสวยแบบนี้นะครับ พุ่งสูงขึ้นประมาณสองเมตรกว่าเลยนะครับ รัศมีก็ซ้ายมือก็ประมาณสองเมตรกว่า ขวามือก็สองเมตรกว่านะครับ ถ้าท่านผู้ชมไปติดตั้งแบบเรียงกันก็ให้ห่างกันสี่เมตรสบายๆเลยนะครับ เส้นนี้สี่เมตร ถ้าจะมาอีกหนึ่งเส้นก็ อีกสี่เมตรนะครับ เพราะว่ารัศมีเส้นหนึ่งก็ สองเมตรกว่าๆครับ ติดตั้งสี่เมตรสี่เมตรสบายมากเลยครับ รดน้ำแปลงผัก รดน้ำแปลงพืชผักสวนครัวสบายๆเลยครับ ของผมก็ใช้เทปสายน้ำพุ่งรุ่นนี้แหละครับท่านผู้ชม ก็มาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกัน แล้วก็ไปซื้อหาดูครับ สะดวกสบายใช้ทนทานครับ คลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เจอกันในคลิปสาระดีๆการเกษตรต่อไปนะครับ เจอกันคลิปใหม่ครับ ขอบคุณครับ